Yeah. I tell them one time for the kids who don't know. Yeah. Abstract, what up? Yeah. A Z. Yeah. Just had a call with Atlantic. I got them all in a panic. All in my ear, they know it's my year. Just give me a chair, I can't stand it. They know that I'ma be popping. With all of this fire I'm dropping. <laughs> I am so nice, no red and blue lights, but you know that they gonna cop it. Yeah, back on my bullshit, back in my zone. I got these labels all hitting my phone. I got my fans, I don't give a damn, bro. I just be doing this shit on my own. Started with nothing, I made it to something. Now I just been growing and growing. Yeah, I'm getting older, my bars getting colder. Yeah, they say I flow like it's snowing. Now I drink some to keep balance. These things loving my.
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ วันนี้เป็นวันว่างๆนะครับ
อ่า
ทำไมชื่อเหมือนชื่อช่อง
ผมอยู่กับ
YouTube วันว่างๆเอาไม่ใช่ครับ
วันว่างๆนี่ผมอยู่กับพี่ทอมแล้วก็พี่นิก
ครับ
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 สวัสดีน้องแคทด้วยนะครับ
เอ่อ
ครับผมสวัสดีทุกคนเลย
อ่าวันนี้ก็แบบ อ่า
วันนี้วันชิวๆชิคๆของเรา
ชิวๆมา
ครับผม
เรา
ไม่ได้พูด
นั่ง
มาอยู่ที่คาเฟ่ร้านอะไรนะเนี่ย
ไบไบพาร์คครับ
บายบายพาส
ไบไบที่แปลว่าจักรยาน
บาย อ๋อ
ไปพัก
ไบพาร์ค
บายพาร์คสวนจักรยานนั่นเอง
ครับ
ใช่ครับ
เออเออเออ
ส่วนนี้ก็ไม่เจอ แล้ว
<laughs> ขับสวนกันอยู่นั่นน่ะนะ
เราเล่นพวกคุณกินอะไรกันอยู่เนี่ย
กาแฟดำ
ผม ผมสั่ง
อันนี้หวานไหมฮะไม่หวาน
ไม่หวานเลยครับ
นี่น้ำตาล
ไม่หวานนะ ไม่หวานก็ดีอย่างนะครับมันแบบจะได้ไหมครับ
คือแบบ เออ
ไอ
เออแต่คนมีความรักอยู่แล้วไงอินซูลินครับคุณไม่ต้องกินหวานก็ได้
เออมี
คุณพูดเรื่องอะไรเนี่ยอ่ะ
ไม่อยากมี
อืม
อยากมีอะไร
อืม
ผมอยากจะถามคุณทอมนะว่าช่วงวันพักของคุณทอมเนี่ยทำอะไรมั่งในชีวิตประจำวัน
ครับ ก็จริงๆวันพักของผมอ่ะก็พยายามจะตื่นให้สายที่สุดเลยแบบว่าอยากจะนอนให้มันเต็มที่หน่อยพอตื่นมาแล้วแบบโอเคก็แบบอยากจะออกไปคาเฟ่ไปนั่งชิวๆอะไรเงี้ยครับ
จริงอ่ะ มันมันจะได้แบบ
ฮะ
ให้แบบเรา relax หน่อยเนาะ
อืม
อ่าวันที่แบบไม่ต้องคิดอะไรมากนะ
ออกกำลังกายเนาะ แล้วพี่นิกอะวันว่างๆทำอะไร
มันทั้งว่าง ชื่อ YouTube ใช่ไหมฮะ
<laughs> ไม่ใช่แล้วครับ
อ๋อไม่ใช่ ก็วันว่างๆก็แบบเนี้ยแหละครับแบบคล้ายๆแบบทอมแหละแต่บางทีก็ถ้ามีเวลาก็จะมานั่งกินกาแฟครับ
มีความเห็นยังไงกับ การกินกาแฟดำมากกับการลดน้ำหนัก
จริงๆก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะที่แบบว่าเราจะลดแคลอรี่ลง
อืม ลดแคลอรี่ลงเพราะเรากินกาแฟดำมันก็ไม่มีน้ำตาลกับนมเนาะ
นะ ใช่แต่ว่าเขาเรียกว่าไงมันก็เป็นแค่เป็นแค่ part หนึ่งนะของการแบบคุมอาหารนะครับอาหารหลักก็สำคัญเหมือนกันนะ
อืม
ใช่
บางทีลดกาแฟอย่างเดียวก็ไม่พอนะต้องไปดูอย่างอื่นด้วย
อืม
อืม
แต่ที่เป้าหมายหลักๆเรากินกาแฟดำก็เพื่อช่วยเพิ่มกระตุ้นระบบการเผาผลาญให้มันมากขึ้นเนาะ
ลดน้ำตาลอะไร อ่ามันก็มีส่วนในเรื่องนั้นนะครับแต่มันก็ไม่ใช่ซะทั้งหมดนะเออถือว่าเป็นแค่แบบเป็นเป็นเป็น
อืม
part หนึ่งแล้วกัน
part หนึ่งอะ
นะครับ
หลักๆก็อาหาร
ใช่สุดท้ายก็ต้องไปดูที่
อืม
เขาเรียกว่าเรื่องกินให้น้อยกว่าใช้อยู่ดีนะครับเออ
ใช่หรือ อะไรนะคุณนิก
แคลอินแคล เอาครับ
cal in cal out
ใช่
เออนั่นแหละ
แล้วเรื่องการพักผ่อนล่ะกินกาแฟอย่างเงี้ยมันจะนอนหลับเหรอมันมีคาเฟอีนช่วงกลางคืนเนี่ยถ้าเป็นผมนะ
อืม
ผมจะปวดหัวมากเลยแบบเรียกว่าอะไรนะ sensitive กับคาเฟอีนมาก
อ่าไม่พีคาเฟอีน
อ๋อแบบรับรับได้ไม่เยอะเนอะ
อืม ใช่แล้วอย่างพวกพี่สองคนล่ะการนอนอ่ะ
คือเห็นอย่างเงี้ยพี่ก็กินเฉลี่ยเลยนะวันละสองแก้วนะปกติก็จะกินตอนสายๆเก้าโมงสิบโมงเงี้ยแก้วหนึ่งแล้วก็ประมาณเที่ยงอันนี้คือแบบปกติแต่ตอนคืนมันก็ถามว่าง่วงไหมง่วงนะคือเราทำงานทั้งวันแล้วแบบ
อืม
ไปออกกำลังกายด้วยอย่างเงี้ย
พี่นิกอะกินกาแฟเป็นไงบ้าง
พี่อย่างพี่พี่จะรู้ตัวบางทีพี่ก็จะเลือกเวลากินนะเพราะพี่จะกินในแก้วเดียว
นอนหลับปะ พี่จะกินแก้วเดียว
แต่ว่า จะแต่จะไม่กินหลังหลังบ่ายสอง
พี่ก่อน หลังบ่ายสองพี่จะกินเป็นพี pre-workout เหรอก่อนออกงี้ไหม
เพราะว่าหลังจากนั้นพี่จะนอน พี่อืมพี่ไม่ไม่กำหนดว่าจะต้องกินก่อนออกกำลังกาย
อืม
ก่อนหน้านั้นชั่วโมงนึงหรืออะไรอย่างเงี้ยกินแบบถ้ารู้สึกว่าอยากกินก็ก็คือก็คือก็คือกินเลยแต่จะไม่กิน
อืม
หลังบ่ายสองเพราะว่ามันจะพี่จะนอนไม่หลับพี่จะรู้ตัวอะไรอย่างเงี้ยแปดชั่วโมงเนาะก่อนนอน
เออ
ฤทธิ์ฤทธิ์ทำงานมันอะทรงๆเนี่ยแหละประมาณเนี้ย
อืม
ประมาณแปดถึงสิบสองชั่วโมงนะครับคาเฟอีนที่แบบจะตกค้าง
อ่าอ่า อ่า
นะครับปะปกติกินปะ
เฮ้ย ไม่ค่อยกินนะพี่
เอาเหรอ
ผมจะกินช่วง diet อย่างเดียว
ช่วงเดทอ๋ออ๋อ
อ่าใช้คาเฟอีนในการ diet
อืม
กระตุ้นหัวใจ
ก็ดี
เรื่องหัวใจ
กินทุกวันก็ก็
แต่สุดท้ายแล้วก็ต้องมีคนดูแลหัวใจ
เออฉีกมุก <laughs> ไหน
วันพักของพี่นี่กับพี่ทอมอ่ะมีไปปาร์ตี้สังสรรค์ดื่มเหล้าดื่มเบียร์บ้างไหม
เอาจริงๆมีนะมีเพื่อนชวนอะไรเงี้ย
จริงๆกินเบียร์ก็ไม่ได้ทำให้หุ่นเสียใช่ไหม
ถามว่ากินกินได้ไหมมันกินได้แหละมันกินได้เลยแต่ว่า ก็ไม่ใช่ว่าต้องกินแบบหัวละน้ำอะไรขนาดนั้นนะเออ
อืมใช่ใช่ใช่
นั่นแหละ
มันไม่ต้องแบบกินเพื่ออะไรนะพิสูจน์
อืม
กำลังตัวเองอะไรขนาดนั้น
ไม่ต้องกินว่าแบบโอ๊ยกูคอแข็งอะไรเงี้ย
อืม
แต่วัดกันตอนตื่นเลยนะใช่
เพราะ เพราะในเบียร์บางทีเขาก็หมักจากพวกข้าวเนาะคาร์โบไฮเดรตอะไรพวกเนี้ยเนาะ
อืม
มันก็เยอะนะ
คาร์โบไฮเดรต
คาร์โบไฮเดรต
คุณคุณบูลลี่น้องอ่ะ
เปล่าเดี๋ยว
ผมผมผมพูดไม่ค่อยชัดผมเป็นลูกครึ่ง
คือแบบลิดเดทเลยอะ
คาร์โบไฮเดรต
คาร์โบไฮเดรต
เกตเรดเลยไม่ใช่ต่อต่อ
คุณเนี่ย
คุณคุณบูลลี่น้อง
เปล่าเปล่าเปล่า
คุณน่ะ
ก็นั่นแหละครับก็คือมันอาจจะมีบ้างไงแบบอาทิตย์ละวันอะไรเงี้ย
จิตวานใช่ครับแต่ไม่แบบหัวลาน้ำนะ
อาทิตย์ละวัน เออ
อย่าไปเครียดมากเนาะกับชีวิต
อืมใช่
เราควรต้องให้รางวัลชีวิตนะแต่ก็ไม่ได้ทำร้ายชีวิต
ใช่
ใช่ครับ
สุดท้ายมันกินเบียร์อ้วนไหมมันก็ขึ้นอยู่กับที่ว่าเราแบบกินน้อยกว่าใช้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืมกินต้องควรใช้
ใช่
น้อยกว่าใช้หรือเปล่า
สุดท้ายก็วนมาที่ cal in cal out เหมือนเดิมนะ
เออ
ใช่ครับ
แล้วแคปอ่ะ
ฮะ
ฮะ
ผมไม่ค่อยปาร์ตี้ผมไม่ค่อย
จริงเปล่า
เพราะจริงมา
อืมผมไม่ค่อยกินเหล้ากินเบียร์
ผมกินอ่ะยาดอง
อ๋อ
<laughs> ช่วงนี้ผมกินขนมครกก็ไปร้านขนมครกผมได้นะครับ
อ่าใช่ครับตลาด
<laughs> โปรโมทไหนอ่านี่นี่
ตลาดนัดนินจานะครับอ่าตลาดนัดนินจานะครับ
อืม
อ่าเลยอมตะมานิดเดียวนะครับอยู่ตรงข้ามกับมหาวิทยาลัยศรีปทุม
อืม
ศรีปทุม
วิทยาเขตชลบุรีนะฮะลองได้
ร้านจะอยู่หน้าโดมนินจาเลยนะครับ
อ่า
อืม
ขนมครกรสชาติดีครับ
ไปกินได้
ที่ร้านมีมีป้ายติดไหม
รสชาติดี
มีมีป้ายติดขนมครกสัทลักษณ์โลโก้
มีป้ายติดอยู่เหรอ
พรทับ
อ่ารสชาติอร่อยครับอร่อยดี
อ๋อ
อร่อยอร่อย
ดีเกินไปอะ <laughs> เอาไม่ใช่อ่ะเราเล่น
<laughs> เปิดกล้องก็เอาปิดคลิปนะครับ
กินกล้อง
ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวพี่ทอมกับพี่นิกมีอะไรจะฝากไหม
อ่ะครับ อ่ะนิกฝากเลย
ก็ อ่าอยากจะ ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ ก็อย่างน้อยนะ ยังไงก็ ถึงคนที่ไม่ชอบออกกำลังกายอย่างน้อยออกกำลังกายนิดนึงก็ยังดีนะ
อืม
อาจจะไม่ได้แบบ ไปไปยกเหล็กเล่นกงเล่นกล้ามอะไรอย่างนี้ แต่ว่าอย่างน้อยไปหากีฬาที่ท่านชอบหรือกิจกรรมที่ ที่ทุกๆคนเล่นแล้วมันได้รู้สึกว่ามีความสุขนะครับไม่ไม่จำเป็นต้องมา
อืม
ยกเหล็กเหมือนเหมือนพวกผมก็ได้อะไรเงี้ย
อืม
เออ
หาอะไรทำที่เรารู้สึกว่าแบบเรามีความสุขอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช้ชีวิตทางสายกลางเนาะทุกอย่างให้มันบา balance
balance กัน
ใช่จะได้เล่นแล้วแบบยาวๆไปอะไรเงี้ยนะครับ
ครับคุณทอมนะครับ
อืม
คุณทำ
มีอะไรจะฝากไหม เกี่ยวกับการออกกำลังกายก็ได้
ก็
หรือชีวิตประจำวัน
ก็ ลองแบ่งเวลาดูแล้วกันนะส่วนใหญ่อะทุกคนจะแบบอ้างว่าแบบไม่มีเวลา
ใช่ ไม่มีเวลา
ไม่มีเวลาทำงานก็เหนื่อยแล้ว
ทุกคนมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากันถ้าเขาทำได้
เออ
คุณก็ทำได้
โอ้โห
จริงๆตอนนี้พี่ก็ออกกำลังกายช่วงสามทุ่มนะ
โอ้
สามทุ่มคือเวลาออกกำลังกายนั่นแหละ มีเวลานิดหน่อย สี่สิบห้านาทีชั่วโมงหนึ่งอะไรเงี้ย
อืม
ใช่ครับ
แบ่งเวลาให้ร่างกายบ้างเนาะ เราก็ต้องแบบใช้ร่างกายมาหนักแล้ว เราก็ควรจะ
ใช่เพราะมันคือสุขภาพโดย
อืม
สุขภาพเรา
รวมนะ
ใช่
ใช่
ครับ ลองดูนะครับ
ก็เดี๋ยวไม่นานนะ ไม่นานเดี๋ยวจะมีพี่ทอมอาจจะเปิดช่อง YouTube แล้วก็พี่นิกอาจจะเปิดช่อง YouTube ออกมาให้ความรู้เกี่ยวกับการออกกำลังกาย
วาซานวาซาน
หรือว่าชีวิตประจำวัน vlog ต่างๆ นะ
ได้หมด
อืม ช่วงนี้ก็กดติดตาม ไอ จี เขาไว้ก่อนแล้วกันทั้งสองคน เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ข้างล่าง
ไอจีเลยนะ
ฝากฝากได้ครับฝาก
ฝากได้ครับ
อ่าเดี๋ยวแปะ
เดี๋ยวแปะดีกว่า
เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะ
อืม โอเค ถ้างั้นแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
Puppet show. Who's pulling your strings? Whose phone did you bring? I have no Geppetto, I'm on my own. I came in knowing nobody. Now the whole team in the lobby. Labels got me on the phone, but office ain't even close.